ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่าง hanoi ของเวียดนาม มีเบียร์ท้องถิ่นยี่ห้อหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรม การสังสรรค์ และความภาคภูมิใจของชาวเวียดนาม นั่นก็คือ hanoi beer หรือชื่อในท้องถิ่นว่าเบียร์ hanoi เบียร์ที่อยู่คู่กับชาวเวียดนามมานานกว่าศตวรรษ และยังคงได้รับความนิยมไม่เสื่อมคลาย และเบียร์นี้มีที่มาอย่างไร ทำไมมันถึงกลายเป็นไอคอนของเมือง hanoi เดี๋ยววันนี้เรามาย้อนเรื่องราวของมันไปด้วยกันค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เวียดนามอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฝรั่งเศส ในฐานะส่วนหนึ่งของอาณานิคมอินโดจีน รวมถึงลาวและกัมพูชาด้วยค่ะ ช่วงเวลานี้ฝรั่งเศสได้นำอิทธิพลทางวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม เทคโนโลยี และวิถีชีวิตแบบตะวันตกเข้ามาในภูมิภาคอย่างกว้างขวาง หนึ่งในสิ่งที่ชาวฝรั่งเศสนำเข้ามาด้วย ก็คือวัฒนธรรมการดื่มเบียร์ ที่ในยุโรปกำลังได้รับความนิยมอย่างสูง โดยเฉพาะเบียร์ลาเกอร์แบบเยอรมัน และเบียร์สไตล์เบลเยียม ปี 1890 อัลเฟรด ฮอมเมล นักธุรกิจและนักเทคโนโลยีอาหารชาวฝรั่งเศส ได้ก่อตั้งโรงเบียร์แห่งแรกของ hanoi ขึ้นมา ชื่อเดิมของโรงเบียร์แห่งนี้คือ Brasserie Hommel ในขณะนั้นยังตั้งอยู่พื้นที่ชานเมืองของกรุง hanoi โรงเบียร์แห่งนี้ถือเป็นโรงเบียร์เชิงอุตสาหกรรมแห่งแรกในอินโดจีนเลยค่ะ เขาได้มีการใช้เทคโนโลยีการหมักเบียร์แบบเยอรมัน ร่วมกับเครื่องจักรนำเข้าจากยุโรป รวมถึงอุปกรณ์ทำความเย็นที่ทันสมัยในยุคนั้น เป้าหมายหลักของโรงเบียร์ในช่วงแรก คือผลิตเบียร์สำหรับผู้บริโภคในหมู่ข้าราชการ ทหาร และชาวยุโรปที่อาศัยใน hanoi เบียร์ในยุคนั้นถือว่าเป็นของหรู และเป็นสัญลักษณ์ของความศิวิไลซ์แบบตะวันตก แตกต่างจากเหล้าขาวท้องถิ่นที่คนเวียดนามดื่มกันมานานค่ะ อย่างไรก็ตาม การเปิดตัวของเบียร์ฝรั่งนี้ค่อยๆแทรกซึมสู่กลุ่มชนชั้นกลางเวียดนาม โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในระบบราชการภายใต้ฝรั่งเศส และนักเรียนที่เรียนในระบบการศึกษาฝรั่งเศส ที่เริ่มมีวิถีชีวิตแบบผสมผสาน ในสายตาของชนชั้นปัญญาชนยุคนั้น การดื่มเบียร์ยุโรปไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติหรือความมึนเมาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเข้าสู่โลกสมัยใหม่ และการเชื่อมต่อกับอารยธรรมตะวันตก การมีโรงเบียร์ในเมืองหลวงจึงกลายเป็นเครื่องแสดงถึงการพัฒนาที่รัฐบาลฝรั่งเศสใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ของความเจริญค่ะ แม้ว่าในยุคนั้นการผลิตเบียร์ยังมีขนาดเล็กและจำกัดกลุ่มผู้บริโภค แต่โรงเบียร์ของอัลเฟรดได้วางรากฐานที่สำคัญทั้งในแง่เทคนิคการผลิต ความคุ้นเคยของผู้คน และสถานะของเบียร์ในสังคมเวียดนาม โรงเบียร์แห่งนี้ค่อยๆขยายบทบาท จนกลายเป็นโรงเบียร์ hanoi ที่เรารู้จักในปัจจุบัน ภายใต้ชื่อฮาเบโค และมันได้กลายเป็นหนึ่งในโรงเบียร์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ หลังจากเวียดนามประกาศนโยบายดอยเหมย ในปี 1986 ประเทศได้เปิดรับเศรษฐกิจตลาดและการลงทุนจากต่างชาติ นั่นทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงการผลิตเบียร์เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะ 1. ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นจากเบียร์นำเข้า 2. รัฐไม่สามารถแบกรับต้นทุนการผลิตภายใต้การแข่งขันได้อีกต่อไป และ 3. บริษัทของรัฐหลายแห่งเริ่มแปรรูปเป็นบริษัทมหาชน หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ในปี 2003 โรงเบียร์ hanoi ถูกปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ และจัดตั้งเป็นบริษัทมหาชนชื่อเต็มว่า Hanoi Beer Alcohol and Beverage Joint Stock Corporation โดยบริษัทนี้ยังคงมีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนามเป็นผู้ถือหุ้นหลัก และมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุง hanoi ซึ่งเป็นที่ตั้งเดิมของเบียร์ยุคฝรั่งเศสในปี 1890 ค่ะ บริษัทนี้ถูกตั้งขึ้นมาก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้แข่งขันได้ในตลาดเสรี พัฒนาแบรนด์ hanoi beer ให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ ดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะพันธมิตรด้านเครื่องดื่ม และขยายกำลังการผลิตทั้งในประเทศและส่งออก ระหว่างปี 1954 ถึง 1975 เวียดนามเหนืออยู่ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบวางแผนจากส่วนกลาง ซึ่งทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่ปริมาณวัตถุดิบ แรงงาน ไปจนถึงการกระจายสินค้าจะถูกกำหนดโดยรัฐบาลค่ะ การผลิตเบียร์ในยุคนี้ยังอยู่ในระดับจำกัด เพราะเน้นตอบสนองความต้องการภายในประเทศ วัตถุดิบส่วนใหญ่เช่น malt และ hops ต้องนำเข้า ทำให้การผลิตเบียร์ต้องบริหารจัดการอย่างเข้มงวด เบียร์กลายเป็นสินค้าพิเศษที่มีในงานเฉลิมฉลองของรัฐ เช่นวันชาติ งานแต่ง งานเลี้ยง งานข้าราชการ หลังจากเวียดนามเหนือชนะสงครามในปี 1975 ประเทศเวียดนามได้รวมตัวเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โรงเบียร์ hanoi ก็ยังคงดำเนินการภายใต้รัฐต่อไป โดยขยายการจำหน่ายเบียร์ไปยังภาคกลางและภาคใต้ของประเทศ ปัจจุบันเบียร์ hanoi เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น แต่ยังคงรูปแบบการผลิตแบบจำกัด ภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมค่ะ ช่วงปี 1986 คือจุดหักเหสำคัญของทั้งประเทศเวียดนาม และแน่นอนว่า hanoi beer เองก็ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้งจากช่วงนี้ด้วย หลังสงครามเวียดนามก็ได้รวมกันเป็นหนึ่ง แต่ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมรวมศูนย์กลับประสบปัญหาหนักค่ะ อย่างแรกเลยคือการผลิตมีคุณภาพต่ำ สินค้าขาดแคลน เงินเฟ้อสูงถึง 700% ในบางปี รัฐแบกรับต้นทุนการผลิตจำนวนมหาศาล ประชาชนขาดแรงจูงใจในการผลิตและค้าขาย นี่จึงทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม จึงประกาศแผนปฏิรูปที่ชื่อว่าดอยเหมย แปลว่าการเปลี่ยนแปลงใหม่ เพื่อเปลี่ยนผ่านจากระบบสังคมนิยมบริสุทธิ์ไปสู่เศรษฐกิจแบบตลาดผสม แน่นอนค่ะว่ามันต้องส่งผลตามมาอยู่แล้ว อย่างแรกเลยคือเสรีภาพในการผลิตเพิ่มขึ้น โรงเบียร์ไม่ต้องพึ่งการควบคุมจากรัฐอีกต่อไป สามารถจัดการต้นทุน พัฒนาคุณภาพ และตั้งราคาขายเองได้ แต่ก็เริ่มมีการแข่งขันจากต่างชาติค่ะ เบียร์ต่างชาติเข้ามาตีตลาด ทำให้ hanoi beer ต้องยกระดับคุณภาพและบรรจุภัณฑ์ ดังนั้นเขาจึงมีการลงทุนปรับปรุงเครื่องจักรและสูตรเบียร์เพื่อสู้ในตลาดที่มีการแข่งขันสูง และตอบสนองผู้บริโภคยุคใหม่ ในที่สุด Hanoi Brewery ก็กลายเป็นผู้ผลิตรายหลักค่ะ hanoi beer ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องดื่มประจำถิ่นของเมืองหลวงเวียดนาม แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของประวัติศาสตร์ การต่อสู้ และการเปลี่ยนผ่านของประเทศตลอดกว่า 130 ปีที่ผ่านมา จากจุดเริ่มต้นในยุคอาณานิคม ผ่านช่วงสงครามและความยากลำบาก จนถึงยุคปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อยกระดับเป็นบริษัททันสมัยในโลกทุนนิยม ทุกก้าวของ hanoi beer ล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวของการปรับตัว และการรักษาอัตลักษณ์ไว้ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลง วันนี้ไม่ว่าจะอยู่ในร้านริมทางหรือตามร้านอาหารหรูในต่างประเทศ ชื่อของ hanoi beer ยังคงยืนหยัดในฐานะเบียร์เวียดนามขนาดแท้ ที่บ่มเพาะจากประวัติศาสตร์ยาวนาน และรสชาติที่สะท้อนจิตวิญญาณของคน hanoi อย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เรายังมีเรื่องราวของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และวัฒนธรรมจากทั่วโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ รอให้คุณค้นหาอยู่ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ